จากคนกินน้อยพาไปดูคนกินจุกันบ้างนะครับที่ประเทศอินเดียมีเด็กอายุแค่ 8 เดือนเท่านั้นแต่ว่ากินจุเท่ากับเด็กอายุ 10 ขวบครับ นี่คือเด็กหญิงชาฮัตกุมารครับมาจากรัฐปัญจาบอายุแค่ 8 เดือนแต่ว่าน้ำหนักตัวพุ่งไปถึง 17 กิโลกรัมแล้วหรือว่าหนักพอๆกับเด็ก 4 ขวบครับแต่น้ำหนักของเธอก็ยังเพิ่มขึ้นทุกวันด้วยจนสร้างความปวดเสียนเวียนเกล้าให้กับแพทย์ที่ไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรกันแน่ พ่อแม่ของชาฮัตบอกครับว่าตอนแรกคลอดเธอก็เหมือนกับเด็กปกติครับแต่ว่าพออายุได้ 4 เดือนเธอก็เริ่มกินไม่หยุดและก็ดูเหมือนจะหิวตลอดเวลาถ้าไม่ได้กินก็จะร้องไห้งอแงนะครับโดยน้ำหนักตัวที่มากผิดปกติยังส่งผลต่อการหายใจและการนอนและก็ทำให้ผิวหนังหนาครับจนแพทย์เนี่ยไม่สามารถเจาะเลือดไปตรวจได้ ด้านแพทย์ก็ได้แนะนำให้พ่อแม่พาชาฮัตไปพบผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่โรงพยาบาลในเมืองอมฤตสานะครับแต่พ่อแม่กลับอ้างว่าไม่มีเงินและก็โทษว่าพระผู้เป็นเจ้าทำให้ลูกสาวของพวกเขาเป็นแบบที่เห็นครับ
सामना ना करना पड़े।